ไปครับเชิญเลย
อันนี้เราอยู่ที่สวนของพี่เจ้าของสวนชื่ออะไรครับผม
ชนะครับ
พี่มานะครับ
ชนะ
อ๋อพี่ชนะ
ครับผม
พี่ชนะ อันนี้บ้านอะไรครับพี่ชนะครับ
บ้านคลองน้ำซับครับ
บ้านคลองน้ำซับนะครับผม ของพี่ชนะนี่ในแปลงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นครับผม
ปลูก100 ต้นครับ
100 ต้นนะครับเอาแล้วครับ
ครับผม
ตอนนี้อายุก็2 ปีจะ3 ปีแล้วหรือเปล่าฮะ
ไอ้นี่4 ปีครับ 4 ปีไอ้ฝั่งนู้น3
นี่ 4 ปี
ปีครับ
อ๋อ มีต้น3 ปีอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็4 ปีสลับกันไป
ครับผม
นะครับ
โอเคไหมผมว่าโอเคนะผมดู
โอเคนะครับ โอเคขึ้นเยอะเลยครับเนี่ย โอเคมากเลย
เนี่ย ที่มันเป็น
แล้วจากเดิมมันเป็นยังไงครับ
ลง มันเห็นไหมเนี่ยมันเป็นแผลแล้วมันโทรมมัน
อ๋อ
โทรมเลยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนคุณหารเลยเนี่ย
เนี่ยโทรมเลยอ่ะ
<laughs> เหมือนคุณหารนะใช่ครับ
เหมือนกันเลยไปเลียนแบบเขาทำไมนี่
ถ้าผมว่าจะไป
เดี๋ยวนะพี่ชนะครับ อันนี้ไฟท็อปมันกินแล้วพี่ชนะไปถากออกหรือเปล่า
ครับผม
ถาก
อันนี้ถากออกถูกไหมครับ
ครับ
อ๋อโอเค ตอนนี้แห้งแล้ว
แห้งละ
อย่างนี้สร้างเนื้อไม้ทันไหมจัน
ผมว่าทันนะครับ ต้องกระตุ้น แต่ว่า ถ้าช่วงหน้าแล้งไม่ค่อยสร้างครับ ช่วงหน้าแล้งไม่ค่อยสร้าง อาจจะต้องรอปีต่อปีครับ
ปีหน้าเนาะ
เนื้อไม้ใช่ครับ ขยาย แต่เนี่ยมันเริ่มแตกแล้ว แสดงว่าต้นมันกำลังขยายต่อไปเรื่อยๆครับ
ขยายออก
แตกลายงา
มันแห้งยุบเป็นกิ่งเป็นข้างเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
ดีนะว่า นี่เจ้าของสังเกตเห็นทันนะ เนี่ยรากมันเน่าไปเมื่อ
อืม อืมครับ
แบบมันแห้งไปเป็นซีกเลย
โอ้นี่ไงกิ่งพวกนี้ตัดออกหมดเลยครับ แห้งลาม
ครับมันแห้งครับ
นี่ก็ 100ต้นของพี่ชนะ
เราไม่เอาไว้ลูกขายแล้ว
แหล่งน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
เขาสูงกว่านี้ สวยกว่านี้
ก็มันเนินมันสูงไง
เนี่ยเห็นไหม
ครับ นี่จะกินข้างกันหมดเลยครับ ไฟท็อปมันกินนะครับ
ครับ แต่ผมว่าจะเป็นคนอื่นนะ ตายแทบทั้งหมดอ่ะ เพราะว่านี้ แกอยู่แกดูแลว่าพอผิดสังเกตปุ๊บ รู้เลยนะ
แค่ทัน
แก้ทัน
แก้ทัน
แก้ปัญหาทัน
พี่ชนะอยู่ตรงนี้ตลอดอยู่แล้วถูกไหมครับ
อยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืน
อยู่ตลอด
เฝ้าตัวนี้ตลอดเลย
ถ้ามาอยู่ตลอดผมว่า
แต่ยอตลอดเหมือนกัน
ไม่ทันครับ
ไม่ทันเห็นไหมที่มีรอยฝังเข็มอ่ะ
ครับ นี่นะมีรอยอยู่
ใช่ไหม
นี่นะ โน้มกิ่งนะครับ พี่ชนะโน้มกิ่งนะครับ พยายาม อันนี้ขึงมันไว้ นะครับ ขึงมันไว้เป็นการโน้มแบบภาคบังคับนะครับ ให้ทันใจเรา
ก็กิ่งเขาสมบูรณ์นะ
ครับ แต่อย่าไปมัดแรงนะครับ อันนี้โอเคกำลังดี กิ่งสมบูรณ์นะครับ กิ่งยาวนี่เข้าไซส์เลยครับเนี่ย
ครับ
โอ้โห แล้วก็มีตรงนี้อีก โอ้โห
ไอ้
100 กว่าต้นนะ
อย่างนี้อย่าไปไว้มากเอาสัก200 ลูกเด้อ
โอ้โห
โอ้โห ถ้าไว้200 ลูกได้ผมกลัวปีต่อไปจะโทรมเลย
คนฟังก็จะเป็นลมเหมือนกันนะ
ฮะ
โอ้ยอย่าอีทานนะ
<laughs>
จะเป็นลม
เพื่อกูจะมากินก่อนเขา
เออของพี่อุดรก็ไม่น้อยหน้า
โอ้สวยของเขาสวยดอนสวยมากเลยไม่ได้ไปดูเขาแค่2 เดือนหรือมั้งไม่ได้ผ่านเข้าไป
ไม่ได้ไป 2 เดือน3 เดือนแล้ว
คนตาบอดเดือนกว่า
ใบโอเคนะครับใบไทยแล้วก็เนี่ยโรคแมลงไม่ค่อยลงครับ
เริ่มคืออันนี้เกือบสนิทละเนี่ย
ครับนี่หนอนกัดธรรมดาสังเกตนะครับหนอนนี่มันไม่ค่อยเหมือนเพี้ยนะฮะ
อันนี้เกือบสนิทละนะ
เวลามันกัดมันฉีกหรือพวกด้วงเนี่ยครับไม่เหมือนเพี้ยคือมันไม่ค่อยถ่ายมูล หรือถ่ายพวกน้ำลายที่มีเชื้อโรคนะครับเพราะงั้นขอบใบต่างๆเนี่ยจะไม่ติดเชื้อไม่ลามนะครับมันกินแค่ เนื้อใบแค่นั้นเองนะครับ จะง่ายกว่าเพี้ยถ้าเพี้ยเนี่ยปัญหาค่อนข้างมากนะครับผม โอ้นี่ สวยครับ
อาจารย์นี่ต้อง
ยอดสวย
เริ่มดีแล้ว
อันนี้รัดแล้วเนี่ยครับ
ใช่
รัดละ
โอเค เนื้อรัดแล้วเปลือกรัดแล้ว ดีไม่ต้องเอาเมทามาทานะ <laughs> เมทาแล็กซิลที่ถ้าใครแนะนำครับ
ใช่ไหมที่นี่ใช้ไหม
เป็นยาสีชมพูครับเป็นยาคือไอเมทาแล็กซิลเนี่ยมันเป็นยาที่เอาไว้ทาเนื้อไม้ผงสีชมพู
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ดีดีดี
ดีแล้วครับมันร้อน พอทาเข้าไปเสร็จเนี่ยแผลมันแห้งคือเชื้อโรคตายแผลแห้งแต่แผลมันจะไม่รัดเปลือกแล้วครับ
อืม
อันเนี้ยชาวสวนทุเรียนทั่วไทยเนี่ยเขายอมรับว่ามันไม่รัดแล้ว
อืม
พอมันโอ้คุณหารเขาก็ยอมแล้วบอกว่ามันแห้งเนื้อไม้มันแห้ง
อืม
เพราะว่าเชื้อมันตายเปลือกมันแห้ง
ฉีดได้ไหมฉีดไหมฉีดได้ไหมฉีดพ่นทางใบอะไร
ฉีดพ่นทางใบได้ครับใช้ยาฆ่าเชื้อที่สามารถฆ่าเชื้อไฟท็อปได้เนี่ย
อืมอืม
ฉีดพ่นดีกว่าง่ายกว่าครับ นี่ พอถ้าทานี่พอมันแห้งไม่รัดเนื้อไม้มันเปิดโอกาสให้มอดนี่
เนี่ยเห็นไหมที่
อืม
มอดเนี่ยเข้าครับ
เราฝังเข็มเห็นไหม
ครับผม
เนี่ย
อันนี้โอเคเลยครับนี่ โอ้โห คนที่นี่นี่ขนาดไม่มีใครส่งเสริมนะครับ
แกคือแกดูทันอ่ะถ้าแกดูไม่ทัน
ทำกันเองยังดีขนาดนี้
ผมว่ายกแปลง มันโทรมแบบ คิดเห็นเลยน่ะ
ครับ ก่อนหน้านี้คือเหลือง
ครับ
ครับเหลืองเหลืองครับ
โทรม
มันโทรมเลยอ่ะโทรมแบบ น่าตกใจอ่ะ
เหมือนจะบวชแล้ว <laughs> ลาสิกขาจะบวชอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ฟื้นหมดละเดี๋ยวผมว่าโอ้ฟื้นหมดละ
โอ้เก่งเลยยกนิ้วให้เลยพี่
ประมาณตี 3ตี3ตี 3ตี 4เนี่ยน้ำก็จะไหลออกเรามองเห็น
ครับ
เยิ้มๆใช่ไหม
อ๋อเห็นเลยว่า
เยิ้ม
เยิ้มเลยนะ
เยิ้มใช่ไหมครับ
เห็นเลย
กินจนเน่าครับ
ถ้าเยิ้มแล้วใช่แล้ว
มาแล้วล่ะมาแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ครับมาแล้ว
เอานิ้วโป้
ถ้าเยิ้มใช้ยาผิดเชื้อไม่ตายเปลือกไม้มันนิ่มครับ
ดูเนี่ยรู้เลย
ครับ
เนื้อไม้นิ่มแมลงเจาะเข้าลำต้นอีกนี่คราวนี้ตายจริงครับ
อืม
อ๋อโอ้โหนี่สวยมาก
เดี๋ยวดูนะข้ามตรงนู้นแล้วเนี่ย
อีกไม่กี่ปี เป็นเสียกันแล้วเนี่ย
เยอะ
เฮ้ยจริงๆร้อยต้นนี่ธรรมดาปีแรกๆก็อาจจะ 3-4 แสนครับ แต่ปีถัดไปให้ผลผลิตนี่ ขึ้นไปจะแตะล้านกันนะครับ โอ้โหมีที่ไหนทำงานเดือนละแสนบาทกำ
ไม่ได้มาปล้นเงินคุณนะ
รายได้เดือนละแสนบาทเนาะ
พี่ผมมาฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
โอ้โหนี่เก รายได้เยอะกว่าผู้จัดการมิตซูบิชิโตโยต้าอีก <laughs>
น่าว่าไปนั่นอีก
จริงๆจริงๆอันนี้คนปลูกทุเรียนนี่เขาเป็นอย่างนี้จริงๆนี่ครับนี่บรรยากาศนะครับ
โอ้เก่งเลยอะ
พอได้กินอยู่เนาะพอได้กินอยู่
โอ้พอได้เลยได้เลยล่ะครับไม่ใช่ไม่พอได้แล้วอันนี้ได้เลย
พอได้ เลยแหละ
<laughs> อืม